เขาสอน
เอ อเก่งจัง
ตบมือ
เออเก่ง
ผมไม่ได้แหละ จริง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 
เก่งจัง
ไปซื้อลิงตีกลองแล้วมันดู
เก่งจังลูก
ลิงตีกลอง ลิงตีกลอง
อ้าวนี่เธอนี่เธอไม่รู้เหรอครับ
ไม่รู้ก็เพิ่งเห็น
ไม่มันมันเพิ่งมาตบที่นี่อ่ะ
เออ เพิ่งวันสองวันนี่เอง
ตบที่แม่สอนเมื่อวานนี้
เอาอีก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 ลูก เอ๊ะ เร็วเร็วเร็วเออเก่งจัง
แหมตบมือ
เก่งจั
โอ้โห
งโอ้โห
หมอวัด
โอ้โห บายุด้วยฮะ
นี่จะสี่ทุ่มแล้วอีกห้านาที
เออตบใหญ่เลย โอ้โหลิงตี ฉาบลิงตีฉาบเนี่ย
นี่มีนี่ด้วยเธอนี่ดู เดี๋ยวอ๋อ จ้าป่ะ
เรียนแบบ
ให้เลียนแบบขโมยขโมยของพี่ออก
เก่งจัง และหน่อยหน่อยหน่อยเลิก